โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ที่ช่อง Pandin Din นะครับ วันนี้เราจะมาตีบวกกันนะครับ บวกขึ้นบวก5ครับ2ตัว ก็เป็นโกมิสครับ วัตถุดิบเราก็จะเป็น ระยองครับ1 0นะ1 2 3ก็ปึ๊บแล้วก็1 2ก็1 2 3ติด ถ้ามีกำลังใจอย่างคนดูก็น่าจะติดอยู่นะครับ ติดหรือเปล่า ติด โอ้โห แตกครับผม สงสัย2ตัวนี้น่าจะแตกว่ะเฮ้ย ถ้าแตกก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยวเอาโกมิไปด้วยแล้วกัน เอามินิเดอร์ไป1 2 1โอ้กดเลย อันนี้เป็นไม่เชิงสูตรนะครับเร่งรีบจัด เพราะว่ากลัวแตก น่าจะแตกแหละ เอ้า ติดเฉยครับ2ตัวติดตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วครับ ก็หักจากกำไรมามันก็ได้กำไรมา 30M ครับ เราซื้อมาประมาณ60ได้90ก็ เสียได้มา 30M อะครับ นี่ก็ทีมผมนะครับ ก็ไม่ได้โหดมากอะครับ แต่ใครอยากใช้ก็ได้นะ ผมให้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะแจกรหัสด้วยถ้าแบบไอเนี้ย อันนี้เข้าสู่วันที่4ของการเก็บแล้ว แต่มันช่างล่อตาล่อใจจริงๆเลย ไปงั้นเราไปลุยแรงกันดีกว่า ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับ ผมก็ขึ้นโปร3แล้วเนาะ อ่าฮะ โอ้ทีมผมมีโดนารุม่าคนเดียว มันเฮียวหน่อยเอ้ยก็ได้ครับเราคิมิสมันนี่แล้วก็นี่ครับ ถ้านี่ก็จะเป็นทีมผมที่แท้จริงอะครับถ้ามีโดนารุม่านะ ใช่แล้ว ไป มาดูกันครับว่าจะเจอทีม แบบไหนครับ S A Q A P หรือเปล่า A Q อ่ะ อ๋อทีมเพิ่งเล่นด้วย แต่ผมเล่นโทรศัพท์นะมันถ้าเจอทีมเพิ่งเล่นยังไงก็แพ้อยู่ดี น่าจะนะครับ น่าจะแพ้อยู่ เพราะผมไม่ได้เล่นในคอมไงเขาอาจจะเล่นในคอม ก็ตัดไปเลยแล้วกันครับคลิปจะได้ไม่สั้นไม่ยาวหรือว่าทุกคนจะดู ก็ได้นะ ผมไม่ได้ว่า เอ้าแล้วใครเนี่ย โอ้โห มันไม่ให้ผมดูอ่ะ มาละ โอ้เอ็มบอบูซัดฟรีคิกครับจังหวะนี้ เปิดมาให้กาย่าจ่ายติดครับ ข้ามไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวช็อตตัดช็อต รถฝ่ายตรงข้ามขอยอมแพ้ครับเลยชนะไป โอเค งั้น เราจะทำไงดี เปิดการ์ดที่ดองไปไหมครับ แล้วเราก็ ค่อยเก็บกันใหม่ ความโลภของผมอะครับ หรือว่ายังไงดี จัดไปเลย ยังไงก็ ไม่รู้ดีครับ เปิดการ์ดขำๆครับ ให้คนดูสนุกสนุกด้วยครับ ผมก็ท้อนะครับ บางทีเวลาแบบไม่มีคนดูแต่ว่า ผมไม่คิดว่าจะเลิกนะฮะ อาจจะมีช้าบ้าง แต่ว่าผมก็จะทำครับ ไปเราเปิดรัวๆเลย ต้องลุ้นครับ เพราะได้ของกากอยู่แล้วครับ เดี๋ยว H ดีๆมาหน่อยครับ โอ้โห โคตรจะ LH เลย โอ้โหโกมิดเพิ่งตีไป 100M ขึ้นไปเพื่อน 100M ขึ้น โอ้โห 98ว่ะรวม โอ้โห ผมว่าเกลือแน่เลย น่าจะเกลือว่ะดูจากทรงว่ะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวกันได้เลย MC ลุ้นๆมาหน่อย เผื่อได้ MC นะทุกคน โอ้โห โอ้โห เกลือเน้นๆครับทุกคน ไป นี่ครับผลของการที่ผมดองมาเป็นเวลา 4 วัน ใช่ 4 วันนะครับ ดองมา 4 วัน อุ้ย เอเดนฮาซาครับ แจ็คพอตแตกครับ จังหวะนี้ เอาว่า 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 เดี๋ยวขอดูฮาซาหน่อยละกัน ดูครับทุกคนดูสแต็กฮาซา ดูดิว่ามีคนต้องการเปล่าโอ้โหมีแต่คนขายเพียบเลย นี่เป็นขาดตลาดจัด ขายไปครับเราไม่น่าได้ใช้ครับ โอ้โหใครที่แบบมีตัวตั้งรับเยอะก็ ไม่ขายครับถ้าตัวไหนมีตัวตั้งรับเยอะ อย่างเงี้ยผมก็ไม่ขายครับ ผมไม่ค่อยอยากจะเบียดแย่งกับใครเขาเพราะมันก็นานนะครับ รอไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนขายนักเตะเสร็จเลยแล้วกัน หลังจากที่เราได้ขายไปนะครับนักเตะบางคนก็ ขายออกแล้ว ส่วนใครที่อยากซื้อนักเตะผมก็ ซื้อหน่อยนะครับช่วยซื้อหน่อย มี3ตัวละ ช่วยซื้อหน่อยละกัน ไอตัวนี้ก็ไม่น่าขายออกละมันตัวมันกากเกินอะเอาจริง แต่ถึงอย่างนี้ผมก็ขายสูงๆไว้ดีกว่าครับ เราก็จะ มา ไม่รู้สิ เห็นนี้ก็รู้กันอยู่ครับว่าผมจะทำอะไรอะครับแต่ถ้าเห็นอย่างนี้ ไม่กล้าตีนี่มานะเอาจริง กลัวแหกอะครับ ดูดิบวก6โคตรแพง บวก6นี่ไม่ถือว่าแพงนะแต่ก็แพงอยู่เอาเรื่อง ผมไม่มีปัญญาหรอกครับ ถ้าบวก1ยังจะแพงเลยอะเอาจริง ตีไปถ้าติดก็โชคดีครับถ้าไม่ติดก็ ไม่รู้ครับขอให้ติดเถอะเพื่อนติดติดเถอะ ติด บอกด้วยครับว่าติดหรือเปล่า โอ้โหแตกครับ สวย แตกครับทุกคน เราก็เปลี่ยนดีครับรออะไร มันแตกอะนะ แล้วก็ เอา นี่มาออกแล้วก็เอา เปาโลดิบาร่าเข้ามาแล้วกัน ใช่เลย ก็ขายนี้มาไปครับเพราะว่า มันมีคนต้องการอยู่นี่ใช่ไหม อย่าเหลี่ยมนะฮะ ต่ำสุดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้จริงๆนะตัวนี้ ใช่ ผมก็ใช้แหละ แต่ว่ามันก็ ไม่รู้ดิ บอกไม่ถูก ใช่ ดูครับทุกคน ทีมผม หลังจากที่ไม่มีเขา นี่นะครับใครอยากเล่นก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งรหัสไว้เอาให้เล่นเนาะ ใช่ หรือทำไงดีครับ ทุกคนอยากได้ ตัวไหนดี ในงบ200ผมจะซื้อดีกว่า สักตัวเข้ามาเสริมทีม ทีบีไหม ทีบีน่าจะกาก แต่ว่า เล่นได้อยู่ เพราะว่าผมก็มีคอมแหละ เอาจริง เอาไปต่อกับคอมก็ได้ เลวานคือหนึ่งในที่ที่ผมต้องการนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเลวานด็อกกี้อยู่แล้วนะ ใช่ คนที่ชอบมาก ใช่ แล้วเรามาพบกันคลิปต่อไปแล้วกัน คลิปต่อไปจะคืออะไร ไม่รู้กันแน่ ไปเจอกัน